สวัสดีครับ สวัสดี ช่วง 4 โมงครึ่งนะฮะ 4 โมงครึ่งของวันอังคารนะฮะทุกคน น้ำยังไม่ลดเลยนะฮะ อ๋อ ตอตัวนี้เริ่มผุดแล้วนิดนึงนะฮะ ก็ลดลงนิดนึงนะครับทุกคน แต่เมื่อกี้ฝนตกมาอีกนะฮะ โอ้ น้ำแดงเลย ว้าว โอ้ น้ำแดงเลยนะฮะ แล้วก็รู้สึกว่าจะไหลเชี่ยวขึ้นนะครับ ด้านนี้ที่มันไหลไม่เชี่ยวหรอก เพราะว่ามันมีซากอะไรอยู่ทางด้านนั้นนะฮะ ที่มันคอยขวางทางน้ำนะครับ ที่ผมถ่ายให้ดูเมื่อวานน่ะนะฮะ ด้านนั้นน่ะ มันจะมีเหมือนซากต้นไม้อะไรอยู่นะฮะทุกคน มันก็เลยไหลไม่ค่อยเชี่ยวนะฮะ แต่ด้านนั้นน่ะ ตรงนั้นน่ะจะเชี่ยวเลย เพราะว่ามันไม่มีซากของต้นไม้อะไรขวางอยู่นะครับทุกคน น้ำลงนะฮะ แต่เมื่อวานรู้สึกว่าสีน้ำจะแดงกว่านี้นะครับ เนี่ย ทางในเมืองนะฮะ ทางในเมืองก็แบบท้องฟ้าโปร่งๆ อยู่นะฮะ เพราะว่าเมื่อกี้มันฝนมันมืดครึ้มมาหมดเลยนะครับทุกคน ฝนทั้งเมฆทั้งอะไรมืดครึ้มมาหมดเลย ตกมาแล้วนะฮะ ท้องฟ้าก็เลยแบบสว่างแบบเนี้ยฮะ เนี่ยนะครับ สว่างแบบนี้นะฮะ แล้วฝนก็เริ่ม แล้วการจราจรก็เริ่มติดขัดนะฮะ ช่วง 4 โมงครึ่งถึงช่วง 5 โมงนะฮะทุกคน นี่นะครับ น้ำรู้สึกว่าแบบไม่แดงเท่าเมื่อวาน เมื่อวานเนี่ยน้ำจะแดงเพิ่มมากขึ้นเลยนะทุกคน ลมพัดมาเอื่อยๆ เย็นดีนะบนสะพาน น้ำลงนิดนึงนะฮะ เพราะว่าสังเกตจากตอตัวนี้นะครับ มันจะโผล่นะฮะเนี่ย เมื่อวานจะโผล่น้อยกว่านี้นิดนึงนะฮะ แต่วันนี้โผล่เยอะ น้ำลงนะฮะ แล้วก็แบบไม่แดงเท่าเมื่อวาน การจราจรนะก็เนี่ย ช่วงในเวลาประมาณ 4 โมง 4 โมงครึ่ง 5 โมงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แถวสะพานนะก็รถจะติดเลยนะฮะ ถ้าเกิดว่าแบบมันติดหนักๆเนี่ยบนสะพานแล้วก็ยาวไปถึงฝั่งข้างหลังผมเลยนะฮะ ข้างหลังที่กล้องยืนอยู่เลยนะ แบบมันจะยาวไปถึงตรงโน้นเลยนะฮะทุกคน เวลาก็มาพามาดูสะพานแม่น้ำปิงตอนเวลาประมาณ 4 โมงครึ่งโดยประมาณนะทุกคนนะ แล้วแบบตอนนี้น้ำลงนะฮะ นู่นก็คือไหลเข้าในเมืองนะ สำหรับใครที่เข้ามาดูนะฮะทุกคน อย่าลืมกดติดตามนะฮะ หรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ ผมจะมาอัปเดตให้เห็นสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นระดับน้ำหรือว่าการจราจรอะไรต่างๆนะฮะ ที่แบบของเชียงใหม่นะฮะ ถนนหนทางอะไรอย่างเงี้ยที่แบบ คนต่างจังหวัดยังไม่เคยเห็นภาพแบบนี้นะครับ นะฮะ ก็สามารถมาดูได้ที่ช่องนะฮะ หรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนมาดูได้นะฮะ นี่ก็คือเขาไปรับลูกรับหลานเขากลับมาแล้วนะฮะทุกคน นี่ แล้วก็นี่ก็คือด้านหลังผมนะฮะ ท้องฟ้าก็ทางลำพูนสารภีอะไรอย่างเงี้ยก็ยังมืดครึ้มอยู่นะฮะ แต่ทางในเมืองก็ท้องฟ้าก็สว่างแล้วนะครับ โอ้ย เสียวๆ เหมือนกันนะ เวลารถหนักๆ ขึ้นสะพานแล้ว เวลาสะพานมันสะเทือนนะทุกคน เสียวๆ เหมือนกันนะ นี่นะฮะ ก็มาอัปเดตบรรยากาศนะฮะ ช่วงเวลาประมาณ 4 โมงครึ่งให้เห็นนะครับทุกคน ให้เห็นภาพบรรยากาศของเชียงใหม่ในช่วงนี้นะฮะ นะครับ เนี่ยน้ำลด เดี๋ยววันนี้น่าจะมีคนมาตกปลา เดี๋ยวสักพักผมจะเดินลงไปข้างล่างนะฮะ เดี๋ยวเป็นคลิปต่อเนื่องนะครับ เนี่ยนะครับ โอเคนะฮะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะฮะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ จะได้ดูคลิปใหม่ๆ ที่ผมมาอัปเดตด้วยกันนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ